ไอ้ตุ๊กตา
ตอนนี้หนูทำอะไรอยู่คะ
กำลังปั้นดินทรายไอ้ไอ้
ที่ไหนตอนนี้เรามาที่ไหนคะ
ทะเลฮะ
โอ้ยทะเลสุดสวยๆมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะ เอาไปให้ยายเป็นดูอาเสียคะเสียขึ้นมาเสียขึ้นมาเร็วลูก
ย่อ
เสีย
ครับ
ขึ้นมาจ้ะ
เดี๋ยวเขาสร้างความสะอาด
ปะปะปะพอละ
งั้นหนูขอล้างมือตอนน้ำมันพุ่งขึ้นมาได้ไหม
มันลึกตรงนี้มันลึกลูก เสียขึ้นมาเร็วเสีย
โอ้ย
มาเร็วมาเร็วพอแล้ว
ล้างมือ
พอละพอละพอ เฮ้ย
โอ้แม่รองเท้า
ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว
หนูต้องล้างมือ
เร็วเร็วเร็ว
หนูขอล้างมือก่อนนะป่ะแม
ให้ล้างตรงนู้นอันนี้มันไม่ได้
่ ล้างไหน
อ่ะมามามาเย้
แม่งั้นหนู
วิน้ำมันขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ
เฮ้ยเสียหาเส้นน้อยเลย
เราไม่ได้แล้วค่ะน้ำมันขึ้นเห็นไหม เชียร์สนุกไหมเดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันที่หาดทรายขาวนะโอเค
ครับ
น้องเซนไปไหม เซนไปไหม
ไปครับ
ตรงนี้สวยไหมลูก
สวยฮะ
สวัสดีครับยาย
สวัสดีครับ
ไป สวยมากค่ะ
ไอ้ป้อมจะดูแต่เล็กอยู่ น้ำต่ำลงแล้ว
ไป